สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะสอนรูบิกแบบเมื่อกี้ที่เราบอกใช่ไหมล่ะ สอนรูบิกนะ นี่อันนี้สองคูณสองแล้วนะ
ไว้ต่อยเจ็บ
เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ เออมันต้องง่ายอะ เอ้ยเอ้ยเออ
อืม
จะได้แล้ว ได้แล้ว เราบอกเลยว่าง่ายมาก เออ ได้แล้ว เราจะสอนแบบนี้นะ คนเรียนขึ้น
เฮ้ยหนูทำได้นะเนี่ยหนูก็ทำได้เนี่ย ดูนะเนท เนทดูนะ
จ้า ได้แล้วเห็นไหม
ดูนะเนทเนทดูนิว
นี่เอาขึ้นแล้วได้แบบนี้นะ
เนท เนทดูนิวดิ ดูนะนี่
ดูของน้องเลยนะ อันนี้ขอดูก่อนนะ
หาที่หนึ่ง ตรงนี้เด็ก
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย น้องเก่งเนาะ เมื่อกี้แบบเราไม่รู้เรื่องเนาะ อยู่ๆน้องต้องถามว่า นี่เนี่ยจะได้เนี่ย ก็ได้เลย ก็ดีใจอะนะตบมือตบมือตบมือ เราจะตั้งเป็นวงกลม แดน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 เดี๋ยวค่อยขยับกระดานก่อนดีกว่า
เอาให้สีมันเหมือนกันนะ เอาให้สีมันสีเหมือนกัน
นี่ไงแดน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 เนี่ยเสร็จแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะ
Good morning.
ใหม่กันคลิป เอาเราอยู่แล้ว เดี๋ยวดู ดูดิเนี่ยมันตก อ่าโอเคโอเคนี้ก่อน
น่าจะทำนะ
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคไหม